สวัสดีค่ะ สำหรับหัวข้อที่ 3 เพิ่ม logo กิจการในแบบฟอร์มขาย ให้ออกแบบฟอร์มใบกำกับภาษีขายสดสินค้าที่โปรแกรมเตรียมให้โดยเพิ่มโลโก้นะคะ หัวข้อนี้เราจะมาที่ระบบการขายนะคะ แล้วก็เป็นขายสดนะคะ ขายสดคือใบกำกับภาษีทับใบส่งของทับใบเสร็จรับเงิน เราจะมาเพิ่ม logo ในแบบนี้กันนะคะ พอเข้ามาขายสดแล้ว เราจะเห็นรูปเฟืองตรงนี้ก็คือ Print Form Design นะคะ เราคลิก ตรงรูปเฟือง พอคลิกเสร็จจะมีหน้าที่ให้ออกแบบขึ้นมานะคะ เราจะมาออกแบบรายงานนะคะ คลิกตรงนี้ เราสามารถโหลดตัวอย่างเอกสารได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบฟอร์มที่โปรแกรมมีให้นะคะ เราจะมาเพิ่มรูปตรงนี้นะคะ ดับเบิลคลิกเข้ามาที่รูป เราก็จะอัปโหลดรูปลงนะคะ รูปที่เราจะเอาลง ปกติแล้วก็จะเป็นรูปของโลโก้กิจการที่เราทำขึ้นมานะคะ ในที่นี้จะขอใส่ เป็นรูปของตัวนักศึกษาเองนะคะ พอเสร็จแล้วก็กากบาทออก เราก็จะได้เป็นรูปบริษัทแล้ว ในส่วนรายละเอียดอื่นๆ ก็จะเพิ่มตามที่เราได้เพิ่มไว้แล้ว หลังจากนั้นนะคะ เราก็กดเซฟ ชื่อแบบฟอร์ม ก็จะมีใบส่งของทับใบกำกับภาษี ทับใบเสร็จรับเงิน เป็นแบบฟอร์มปกติที่เป็นไทยนะคะ ยืนยัน เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้น